รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงสถิตตลอดไป
พวกเขาไม่ได้เกิดเป็นโจรครับ
ที่นี่ท่านขุนไม่มีอำนาจต่อรองเลย
ขบวนการเชิ้ตดำยังแข็งแกร่งอยู่มาก ถึงแม้เสือฝ้ายจะตายจากไปแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามเรื่องตามรอยวันนี้ เราพาขึ้นเหนือตามรอยหนังเรื่องโปรด ที่คุณประทับใจกับเรื่องขุนพันธ์3ของค่ายสหมงคลฟิล์มที่จังหวัดน่านนะครับ มาถ่ายรูปและเช็คอินสถานที่ตามรอยหนังด้วยกันนะครับ และคนตามรอยของเรามานู่นแล้วล่ะครับ มาออกเดินทางตามรอยหนังไปพร้อมกับเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เค้กนะคะ นางสาวนิชนันแก้วเผือกค่ะ ปัจจุบันนะคะทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ TikToker นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเค้กเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนังไทยมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องขุนพันธ์สามแล้ววันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะ มากับรายการตามเรื่องตามรอยบอกเลยนะคะ ว่าตื่นเต้นมากๆ และสำหรับเรื่องขุนพันธ์สามนี้นะคะ ตัวละครที่เค้กชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเสือดำค่ะ พี่โตโน่นะคะ เขาแสดงได้แบบเท่มากๆนะคะ เค้กชอบมาก เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกในดวงใจของเค้กในหลาย ๆ เรื่องเลย
มึงเหนียวนักใช่ไหมคุณ
แล้ววันนี้นะคะเค้กก็คือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆทีมงานนะคะ เขาจะพาไปตามรอยที่ไหนบ้าง แต่วันนี้นะคะเค้กก็มีภาพถ่ายนะคะ ฉากที่เค้กชอบในเรื่องขุนพันธ์สามมาด้วยนะคะ วันนี้พี่ๆทีมงานจะพาเค้กไปไหนบ้าง ตามเค้กมาเลยค่ะ
ทางรายการพาน้องเค้กมาที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม และได้นัดกับพี่คมกฤษชัยยะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม เพื่อจะพาน้องเค้กคนตามรอยของเราไปเช็คอินตามรอยหนังขุนพันสามกันครับ
สวัสดีค่ะพี่คมกิจค่ะวันนี้นะคะใครก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
เหมือนพี่ๆเนี่ยเขาจะรู้ใจนะคะที่ใครแบบชอบฉากแบบในขุนพันสามมากที่นี่
ครับถูกต้องครับก็ภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามก็ได้มาใช้สถานที่อุทยานแห่งชาติแม่ริมในการถ่ายทำนะครับก็มีฉากสำคัญบริเวณลำน้ำว้าแล้วก็บริเวณสะพานแขวนด้วยครับ
คือใครก็ชอบฉากแบบล่องแก่งแล้วก็ที่สะพานแขวนมากๆนะคะเหมือนจะเป็น เจ้าหน้าที่ทางการนะคะเขาแบบว่าออกมาล่าขุมโจรแล้วก็คือระหว่างทางอะค่ะที่เขาไปล่องแก่งก็คือน่าตื่นเต้นแบบ
ครับ
adventure มากๆก็เลยรู้สึกว่าแบบเคยแบบอยากไปฉากนั้นจริงๆอะค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเคยก็เห็นฉากที่สะพานแขวนด้วยใช่ไหมคะที่เขาเหมือนจะมีทำพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เหมือนเรียกศพออกมาอย่างเงี้ยค่ะในฉาก
ครับ อ่า ใช่ครับผมก็บริเวณสะพานแขวนนะครับเขาก็สมมุติในภาพยนตร์ว่าเป็นแก่งกินศพครับก็เลย ไปถ่ายทำกันบริเวณนั้นครับก็จะเห็นว่าสภาพธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติแม่จริมก็มีธรรมชาติที่สวยงามครับลำน้ำที่สวยงามนะครับก็จะเป็นฉากที่ประกอบในภาพยนตร์ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปชมสถานที่จริงกันเลยดีไหมครับ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับ อุทยานแห่งชาติแม่จริมมีพื้นที่ถึง 270,000 ไร่ หรือ 432 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำที่ไหลไปลงแม่น้ำน่าน ที่อำเภอเวียงสา สภาพเป็นป่าดิบ ป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณที่มีสัตว์ป่าหลายชนิด กิจกรรมที่น่าสนใจในอุทยานก็คือ การเดินทางศึกษาธรรมชาติ การเดินป่า ล่องแก่ง และตั้งแคมป์พักแรม ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเลือกทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบได้ ในจุดที่เจ้าหน้าที่กำหนดครับ และนี่ก็คือแก่งกินศพ เป็นฉากที่ผู้มีอาคมกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง บนสะพานแขวนแห่งนี้ เพื่อเรียกสัตว์ร้าย หนึ่งในฉากบุกชุมโจรเสือที่ทั้งน่าตื่นเต้นและลี้ลับมากเลยครับ
ค่ะพี่กิตข้างหลังนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับที่เห็นด้านหลังก็คือสะพานแขวนที่เห็นในฉากภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์3ครับผม
หนูก็เห็นในฉากข้างหลังนี้ก็จะเป็นการล่องแก่งแม่น้ำอะไรอะค่ะ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำว้าครับ ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาประกอบกิจกรรมล่องแก่งกันครับผม
จริงๆนี่หนูก็อยากล่องแก่งมากเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าท้าทายแล้วก็แบบ adventure สุดๆเลย
ครับใช่ครับกิจกรรมล่องแก่งก็เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติแม่จริมครับปกติแล้วก็สามารถล่องได้เกือบตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่าช่วงที่เหมาะสมก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวมาถึงช่วงนี้ครับช่วงฤดูร้อนนะครับก็ประมาณเดือนตุลาถึงเมษาของทุกปีครับเพราะว่าน้ำจะใสสะอาดครับผมนักท่องเที่ยวก็จะนิยมมาล่องกันช่วงนั้นครับผม
ค่ะจริงๆหนูก็ไปอ่านมานะคะว่าเป็นเส้นทางที่แบบต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ
ครับ
กว่าที่จะแบบว่าไปถึงขุมโจรได้เรียกว่าแบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ก็บริเวณแก่งด้านล่างนะครับก็จะมีแก่งหลวงครับตรงนั้นก็จะเป็นแก่งที่สูงแล้วก็มีโขดหินที่สลับซับซ้อนครับผมตรงนั้นก็จะเห็นอยู่ในฉากภาพยนตร์ด้วยครับก็จะดูเหมือนว่าเส้นทางลำบากครับผม
อืม
ที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมนี้ไฮไลท์ก็คือการได้ล่องแก่งน้ำว้า ที่เป็นหนึ่งในสุดยอดของการผจญภัยล่องแก่งน้ำเชี่ยว ที่น่าตื่นเต้นและระทึกใจด้วยระยะทาง 19.2 กิโลเมตร ที่มีความคดเคี้ยวมากผาหินริมน้ำต่างมีรูปทรงต่างๆ เรียงรายกัน ตลอดความยาวของลำน้ำสายนี้ มีแก่งน้อยใหญ่อยู่มากกว่า 100 แก่ง เหมาะสำหรับกิจกรรมล่องแพยางผจญภัยในลำน้ำเชี่ยวเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในหนังเรื่องขุนพันธ์3ก็ได้มาถ่ายทำฉากล่องแก่งน้ำว้าท่ามกลางกระแสน้ำที่มีความเชี่ยวกราก และอันตรายอยู่ในระดับที่ 3 จากทั้งหมด 5 ระดับครับ และถ่ายทอดบรรยากาศที่ดูลี้ลับ ที่เรียกว่าแก่งกินศพ ดินแดนที่เต็มไปด้วยภัยอันตราย นั่นก็คือบริเวณที่เป็นสะพานแขวนแห่งนี้แหละครับ
ลุงขับเรือมันปอดแหกมันก็เลยเปิดตูดหนีไปแล้วครับ สงสัยเราจะเริ่มเข้าใกล้พวกมันเต็มทีแล้วนะครับท่านขุนครับ
กิจกรรมล่องแก่งจะไปขึ้นที่หมู่บ้านหาดไร่ครับหมู่บ้านด้านล่างนะครับผมระยะทาง 12 กิโลเมตรครับแล้วก็มีแก่งให้ผจญภัยทั้งหมด 5 แก่งด้วยกันครับผมลำน้ำก็จะมีธรรมชาติที่สวยงามครับให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมธรรมชาติด้วยครับผม
ถ้าล่องแก่งนี้12 กิโลนี่ประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ แล้วแต่ว่าจะไปเร็วไปช้า
ใช่บางทีนักท่องเที่ยวจะแวะเล่นน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็จะช้าหน่อยครับ แล้วอีกที่หนึ่งที่เห็นอยู่ในฉากภาพยนตร์ด้วยก็คือที่วังศิลาแลงนะครับก็เป็นฉากที่สวยงามเหมือนกันนะครับน้องเคสก็อย่าลืมไปชมนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูต้องอ้อนพี่ๆทีมงานให้พาไปแล้วค่ะ
ครับ
พี่คมกิจคะหนูสามารถขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผมก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้านบนเลยครับผม
ค่ะไปกันค่ะ
ครับ
และอีกไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติแม่จริมก็คือสะพานแขวนข้ามน้ำว้าที่อยู่ภายในอุทยานครับ การได้ขึ้นมาเดินชมวิวบนสะพานแขวนแห่งนี้ นักท่องเที่ยวจะได้เห็นทั้งความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขา และลำน้ำว้าที่ทอดยาวสุดสายตา ความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นั้น บอกได้เลยว่าอลังการมากๆครับ
ก็บริเวณแก่งด้านล่างครับก็จะมีแก่งที่สวยงามครับแล้วก็มีโขดหินอะไรต่างๆครับก็ ทำให้ในฉากหนังดูเหมือนกับว่าเดินทางเข้าไป adventure แล้วก็ลำบากด้วยครับผม
Adventure สุดๆเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่คมกิจมากนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็พาไปชมสถานที่ต่างๆในฉากหนังขุนพันธ์สามนะคะก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนน้องเคสมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมอีกนะครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ครับ
น้องเค้กคนตามรอยหนังของเรา หลังจากซึมซับความงดงามของธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมแล้ว มีหรือจะพลาดกับการเช็คอินถ่ายรูปมุมสวยๆ ที่ต่อไปมาดูกันว่าทางรายการจะพาน้องเค้กไปไหนกันต่อครับ เห็นป้ายทางเข้าแบบนี้ใช่แล้วล่ะครับ เราจะพาน้องเค้กคนตามรอยของเราไปกันที่วังศิลาแลง ตามที่พี่คมกริตได้แนะนำและน้องเค้กก็อยากตามรอยสถานที่ในหนัง ที่ได้รับสมญานามว่าแกรนด์แคนยอนเมืองปัว และเป็น location หนึ่งที่ใช้ในการถ่ายทำหนังเรื่องขุนพันสามอีกด้วย เราจะไปชมเสน่ห์ของชั้นหินที่ถูกสายน้ำกัดเซาะ จึงเกิดเป็นลวดลายงดงามประหนึ่งงานศิลป์จากธรรมชาติ ไปดูกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหน และทางรายการก็ได้นัดพบกับพี่ธวัฒน์ปราชญ์ชุมชน ที่จะเป็นคนพาน้องเค้กไปชมสถานที่กันครับ ตามน้องเค้กไปตามเรื่องตามรอยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ธวัชใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ที่นี่ก็คือสถานที่ที่เรื่องขุนพันสามมาถ่ายทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะพาไปดูที่ถ่ายทำจริงนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ
จากบริเวณฝายเก็บน้ำพี่ธวัฒน์พาน้องเค้กเดินลัดเลาะเข้าไปตามทางเดินป่าประมาณ 200 เมตร ก็มาถึงจุดทางลงเข้าไปชมวังศิลาแลงแล้วครับ
ที่นี่เป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองปัวเป็นแหล่งที่สวยงาม
ใช
นะครั่บมันเกิดเป็นการกัดเซาะของน้ำหลายร้อยปีพันปีมานะ
สวยงามมาก ค่ะ
ทำให้เกิดเป็นวังกระบอกเขาเรียกทางภาษาเหนือเขาว่าวังบอกวังกระบอกนะครับ
อ๋อวังโบกค่ะ
มี หน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาดูศึกษาดูงานหรือว่ามาดูพื้นที่แห่งนี้นะครับแล้วก็มีการถ่ายทำละครหลายๆเรื่องก็อย่างเช่นหนังเรื่องขุนพันสามนะครับก็มาถ่ายทำที่นี่นะครับ
ค่ะพี่ธวัฒน์คะและนี่ก็จะเป็นฉากที่กลุ่มตำรวจของขุนพันธ์นะคะได้เข้ามาแต่ว่าแก่งของเขาเนี่ยแตกแต่ว่าเขาก็เดินเข้ามาได้นะคะรู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยลึกลับลี้ลับมากเลย หนูอยากลงไปข้างล่างมากเลยค่ะพี่ธวัฒน์พาหนูไปได้ไหม
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
และด้วยทางผู้สร้างหนังตั้งใจให้เส้นทางของชุมโจรนั้นเข้าถึงยาก ต้องมีหุบเขาสูงล้อมรอบติดกัน เป็นปราการล้อมไว้ทั้งหมด มีหน้าผาตรอกหิน มีธารน้ำไหลผ่าน มีความแปลกตาและงดงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจริง ๆ นั่นก็คือที่วังศิลาแลงแห่งนี้นั่นเองครับ วังศิลาแลงได้รับสมญานามว่าแกรนด์แคนยอนเมืองปัว ด้วยภูมิทัศน์ที่โดดเด่นเป็นร่องหินธรรมชาติอันงดงาม เกิดจากสายน้ำที่ไหลผ่านและกัดเซาะหินแลงมานับล้านปี จนก่อเกิดเป็นลวดลายเส้นที่คดโค้ง ดูราวกับงานแกะสลักจากธรรมชาติ ที่นี่เต็มไปด้วยชั้นหินที่เรียงตัวสวยงาม มีบรรยากาศเงียบสงบรายล้อมด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ นักเดินทางที่มาเยือนมักจะหลงใหลในเสน่ห์ของวังศิลาแลง เพราะนอกจากจะได้ชมความงามของศิลปะจากธรรมชาติแล้ว ยังได้สัมผัสถึงเรื่องราวของกาลเวลาที่สลักบนชั้นหินเหล่านี้อีกด้วยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะใครขอขอบคุณพี่ธวัฒน์มากๆนะคะ ที่พามาชมสถานที่แห่งนี้คือวังศิลาแลงนะคะใครเนี่ยรู้สึกแบบได้แบบเหมือนหลุดเข้ามาในแบบเรื่องขุนพันสามจริง ๆ เลยนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ โอกาสข้างหน้าก็ขอเชิญมาเที่ยวมาดูชมธรรมชาติของวังศิลาแลง ในโอกาสต่อไปนะครับ ครับผมครับครับครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่ธวัฒน์
มาถึงวังศิลาแลงแล้ว น้องเค้กก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเช็คอิน ตามรอยสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องขุนพันสามครับ และหากมาเที่ยวที่วังศิลาแลงแห่งนี้ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสความรู้สึกที่ adventure ทั้งลุยน้ำจับเชือกปีนป่ายหิน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยแหละครับ และทางรายการจะพาน้องเค้กไปที่ไหนกันต่อ ติดตามกันเลยครับ จากวังศิลาแลงไม่ไกลกันมากนัก เราก็ได้พาน้องเค้กมาที่วัดครับ แต่ไม่ได้พามาเรียนวิชาอาคม หรือไสยเวทเหมือนในหนัง แต่พามากราบสักการะขอพรวัดโบราณเก่าแก่ ที่สร้างโดยชาวบ้านเกต นั่นก็คือวัดภูเก็ต แต่วัดนี้ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ทำไมถึงชื่อวัดภูเก็ตล่ะ เราไปหาคำตอบกันเลยครับ
ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเค้กถึงที่วัดภูเก็ตแล้วเดี๋ยวตามไปไหว้พระกับเค้กกันค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวัดภูเก็ตนี้เจ้าอาวาสได้บอกแก่ทางรายการว่า ชื่อนี้ได้ตั้งตามชื่อของหมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านเกต แต่วัดตั้งอยู่บนเนินเขา ซึ่งทางเหนือเรียกว่าดอยหรือภู จึงตั้งชื่อว่าวัดภูเก็ตสำหรับโบสถ์วัดภูเก็ตเป็นโบสถ์ล้านนาประยุกต์ประดับด้วยกระจกสี ประตูด้านหลังของโบสถ์มีพญานาคหนึ่งคู่ และช้างหนึ่งคู่ ด้านหน้าโบสถ์มีพระพิฆเนศพระสังกัจจาย พระอุปคุตพร้อมเชิงเทียนสำหรับมากราบไหว้ขอพรตามศรัทธา หน้าบันด้านหน้าประดับกระจกสีทั้งหมด ยามเช้าแสงแดดโดนหน้าบันจะประกายวับวาวสวยงามมาก และภายในพระอุโบสถทรงล้านนาประยุกต์ที่งดงามนี้ ยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อแสนปัว หรือหลวงพ่อพุทธเมตตา องค์พระประธานที่นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล และภายในพระอุโบสถ ทั้งบริเวณผนังและเสาแต่ละต้น ได้มีการวาดลวดลายอย่างงดงาม เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบ3มิติ เล่าถึงประเพณีในอดีตของจังหวัดน่าน และเรื่องราวพระเวสสันดรชาดกอีกด้วยล่ะครับ และชุมชนวัดภูเก็ตนี้ก็เป็นชุมชนของชาวไทยลื้อที่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอปัว ที่รักษาอัตลักษณ์ของชุมชนไทยลื้อ และภูมิปัญญาของตนไว้อย่างเหนียวแน่น และวัดนี้ยังมีภูมิทัศน์และวิวที่สวยงาม โดยจุดเด่นของวัดคือ มีระเบียงชมวิวด้านหลังวัด พร้อมด้วยฉากหลัง เป็นภูเขานวอุทยานดอยภูคา ในยามเช้า วัดภูเก็ตจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ที่งดงามอีกแห่งหนึ่งเลยครับ
ก็สำหรับวัดภูเก็ตนะคะ เป็นครั้งแรกที่เค้กมาเลย เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะเค้กขอแนะนำมาไหว้ขอพรเพื่อเสริมมงคลให้กับตัวเองค่ะ
การตามรอยสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องขุนพันธ์3ที่จังหวัดน่านนี้ นอกจากจะได้ตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว ที่จังหวัดน่านก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกหลายที่เลยครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ วัดภูมินทร์ที่มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรม ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณ แสดงถึงเรื่องราวพุทธชาดกตำนานพื้นบ้าน และความเป็นอยู่ของชาวน่านในอดีตครับ ไม่ไกลจากวัดภูมินทร์นักท่องเที่ยวที่เกิดปีเถาะก็สามารถมากราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิด เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นวัดพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดน่าน ที่มีอายุกว่า 600 ปีเลยแหละครับ ชาวล้านนาก็มีความเชื่อว่า การได้เดินทางมากราบสักการะองค์พระธาตุแช่แห้ง ก็จะได้รับอานิสงส์ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัย หน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้านั่นเองครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ให้บรรยากาศเหมือนได้มาตามรอยหนังท่ามกลางขุนเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าอันอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือดอยเสมอดาว ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน กิจกรรมหลักๆของนักท่องเที่ยวเมื่อมาที่นี่ก็คือ ถ่ายรูปวิวที่ผาหัวสิง เมื่อเดินขึ้นไปถึงด้านบนสุดของผาหัวสิง ก็จะสามารถมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบได้แบบ 360 องศา ดอยเสมอดาวมีพื้นที่เป็นลานกว้างตามสันเขา เหมาะสำหรับการพักผ่อน ดูดวงอาทิตย์ขึ้นและตกในบริเวณเดียวกัน ตอนกลางคืนสามารถมองเห็นดาวบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน จึงเป็นที่มาของชื่อว่า ดอยเสมอดาวนั่นเองครับ
วันนี้นะคะเค้กรู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเที่ยวจังหวัดน่าน เพื่อมาตามรอยหนังเรื่องขุนพันธ์3นะคะ ซึ่งเป็นหนังที่แบบเค้กชื่นชอบมากๆนะคะ แล้วก็ได้ชมศิลปะอันงดงามนะคะ ของวัดจังหวัดน่านแห่งนี้ด้วย แล้วก็ได้เจอทั้งธรรมชาติ ซึมซับวิถีชีวิตของชาวบ้านแห่งนี้ด้วย ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณรายการตามเรื่องตามรอยวันนี้มากๆเลยนะคะ ที่พาเค้กมาเปิดประสบการณ์สุดๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบการดูหนังเหมือนเค้กนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ มาเดินตามรอยเหมือนเค้กจะได้ชมสถานที่ในฉากหนังจริง ๆ ด้วยไม่ใช่แบบเหมือนการดูหน้าจอนะคะ ก็คือวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจสุดๆสำหรับวันนี้นะคะเค้กก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม